สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สะใภ้จวง Taiwan พามา Camping อีกแล้วจ้า ตอนนี้เรามา Camping กันอยู่เหมียวลี่ อยู่หม่องนี้เอิ้นม่านเซินหอจ้าทุกคน งามงามจ้ามีบ้านตรงนี้ ไอ้นี่มีต้นไอ้นี่พร้อมจ้าซากุระ มากันสามครอบครัวจ้าอีกครอบครัวหนึ่งก็สินอนกันอยู่ในนี้เนาะจ้าครอบครัวหนึ่งเราบ่มีเต็นท์เราก็เลยจองเป็นบ้านพักหม้องนี้ แต่ว่าอีกสองครอบครัวอีกสองเต็นท์เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันอยู่ทางนี้จ้ะนี่ตรงนี้เนาะนี่สองหม่อง ต้องมีรถเอาเขามาบ่ได้จ้ะก็เลยต้องใส่ไอ้รถเข็น เข็นของเขามาเอา ไปขนของกันจ้า <laughs> ขนมายังเหมือนอยู่ของหลายคัก นี่หม่องเช็คอินจ้าหม่องเช็คอิน <laughs> นี่จ้ะเอ้ยหรอ爸爸帮忙。哦，加油加油！哎呀，很像没有帮忙。 <laughs> เอ้ย爸爸ถอยมา มีหม่องให้แช่ของเย็นจ้ะ ทุกหม่อง Camping จ้ะมีของหม่องให้แช่ freezing ของน้ำจ้ะ
波波送我这一只，
真的吗？
这只这
你有没有跟波波说谢谢？
138。我要骑
开 video 的，唱歌给我听，唱歌，唱一个歌。 <laughs> 没歌啊。หม่องนี้เป็นหม่องให้เด็กน้อยเล่นนำจ้ะ ไปเด็กน้อยมาเล่นกัน你们玩什么？哎呦，在玩什么呢？
哦，原来这边没有放。
哦，是这样。อ๋อ มีของเล่นให้เล่นจ้ะ เลือกว่าสิเล่นอิหยังได้ นี่ มี Wi-Fi พร้อม แดดออกบรรยากาศดีจ้ะ
等一下哈。然后怎么用？波波，你教他们怎么用？你要讲啊。
先找到这边，
来，全部人听波波讲。
先找到。
冒烟了。了。
不是上一次刚好了。
กินหมูกระทะ โอ้ แล้วโหโก้
可是你们在家的也烧炭吗？
自杀。
烧一烧就哦，我不行
在家一般是烧炭不太好。
啊。
บรรยากาศตอนคืนงามงามจ้ะทางนู้นก็มีไฟบักหลายเลยจ้ะ ทางหอทางนู้น เมื่อ ดาวจ้ะ อันบักใหญ่ นี่เต็นท์เฮา
对，你用好，不要滴的到处都是哦。好，等一下，你拿好，你不要这样子，
เออเหรอมา
碗拿好，拿那个边边啊。
สวัสดีตอนเช้าวันที่2จ้า มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสจ้าสิพามาย่างเบิ่ง แคมป์เด้อจ้า ว่าเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มีบ้านหลายหลังจ้ะ ก็ยังมีคนแคมป์อยู่เนาะอ๋อ This one also can อันนี้มีหลังคาพร้อมจ้ะทุกคน อ๋อ โอ้ยทางชันชันจ้ะ ทางชันมาก Have people โอ้ This one so pretty อ่ะ ตรงนี้ก็งามจ้ะ นี่ ตั้งแคมป์ ไปตั้งเต็นท์ กางเต็นท์ เฟลเห็นในรูปมีเป็นแบบเต็นท์ที่เป็นแบบว่าเป็นเต็นท์ที่หลังคาเป็นแก้วน่ะแหมจ้ะแต่ว่าเปียวบ่รู้ว่าอยู่ไส <laughs> ว่าสิให้สามีพาย่างไปเบิ่งสามีก็บ่รู้ว่าอยู่ไส เดี๋ยวรอๆว่าสิพาไปเบิ่งหม้องนั้นงามงามจ้ะเปียวเห็นในรูป อ๋ออยู่นั่นจ้ะอยู่นั่นจ้ะทุกคน นั่นๆๆทางพู้น โอ้มีซากุระพร้อม ทางนี้จ้ะ เบิ่งกันโอ๊ยทางชันชัน เอาตัว <laughs> ทางแบบอย่างชันเลยจ้ะ โอ้ยยังมานิดเดียวเมื่อยแล้ว อย่างชันเลย เบิ่งชันเลย โอ้ย เปียวบ่กล้าขับรถขึ้นมาเด้อจ้ะจั่งซี้ ชันคัก So pretty. มีม้านำตรงนี้จ้ะทุกคน โอ้ชมวิว โอ้ไกล Pretty สวยไหม โอ้ย ฮอดแล้ว โอ้ โอ้ย so pretty โอ้ยคืองามแท้ เขาเจ้ากำลังเก็บห้องจ้ะ สงสัยลูกค้าเพิ่งเช็คอินออกไป เอ้ยเช็คเอาท์ออกไป อุ้ยงามงาม Oh, it's raining. Oh.
你要拿汤匙，它有自己的，你喜欢吗？这边啊。
我要跟你一样的。
没有，它是期间限定的。
ใครจ้ะ
都是一样100。
不要，哎，为什么？不能圈圈。谁要跟我点？
怎样？
我不会太逊了。
好，散开。
没接到。
对，你没有接。你很大。散开，散开。
来，要拿头哦。
不要拿头。
我去收，我去收。
我知道。
好漂亮哦，真的好漂亮。กลับกันแล้วนะจ้าทุกคนกลับแล้วจ้า
爸比考。
สำหรับ Camping ทริปนี้ฝนบ่ตกจ้า อากาศดี บรรยากาศดีสุดยอดจ้า เออ <laughs> ฝากติดตามสะใภ้จวง Taiwan นะเด้อจ้า bye bye คลิปนี้ bye bye
拜拜。